เคยลองนึกภาพพอร์ตลงทุนที่ทุ่มเงินเกือบทั้งหมดไปกับหุ้นแค่ 5 ตัวไหมครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกลยุทธ์ที่เรียกว่าเข้มข้นสุดๆ ของหนึ่งในนักลงทุนสาย Activist ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกคนหนึ่งเลย นั่นก็คือ Chris Hohn และกองทุนของเขา TCI Fund Management ครับ
แล้วอะไรล่ะ คือสิ่งที่อยู่ในหัวของนักลงทุนสาย Activist ที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ เขามีวิธีเลือกหุ้นยังไง แล้วทำไมถึงกล้าเดิมพันครั้งใหญ่ขนาดนี้ เราจะมาหาคำตอบกันครับ
และนี่คือคำตอบแรกครับ โอ้โห ดูสัดส่วนพวกนี้สิครับ หุ้นแค่ 5 ตัวเนี่ย กินพื้นที่ไปกว่า 80%ของพอร์ตเลย โดยเฉพาะ General Electric ที่มีสัดส่วนเกือบ 1 ใน 3 เข้าไปแล้ว นี่มันไม่ใช่การกระจายความเสี่ยงแบบที่เราเรียนเรียนกันมาเลยนะ แต่มันคือการแสดงความเชื่อมั่นในระดับสูงสุด ซึ่งเป็นสไตล์ของฮอนเขาเลยแหละครับ
โอเค เพื่อที่จะเข้าใจกลยุทธ์นี้ให้ลึกซึ้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจกันทีละขั้นตอนเลย เริ่มจากปรัชญาหลักของ Chris Hohn ไปจนถึงการเจาะลึกหุ้น 5 ตัวหลัก จากนั้นเราจะไปแกะรอยแนวคิดการลงทุนที่ซ่อนอยู่ และสุดท้ายคือบทเรียนสำคัญและความเสี่ยงที่ต้องรู้ค่ะ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ก่อนอื่นเนี่ย เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมเขาถึงกล้าทุ่มเงินมหาศาลไปกับหุ้นไม่กี่ตัวเอง เราต้องเข้าใจปรัชญาหลักของเขาก่อน ว่าอะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนการตัดสินใจทั้งหมดของเขา หัวใจของกลยุทธ์ TCI มันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือมันเป็นแนวทางสองส่วนประกอบกัน พูดง่ายๆก็คือ เขาไม่ได้แค่หาของดีราคาถูกนะ แต่พอซื้อมาแล้ว เขายังใช้พลังของ Activist เข้าไปผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ไม่ว่าจะเป็นการปรับโครงสร้าง หรือปลดล็อกมูลค่าที่ซ่อนอยู่ เพื่อทำให้บริษัทที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกครับ
เอาล่ะ พอเราเข้าใจปรัชญาคุณภาพบวกพลัง Activist แล้ว ทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่าครับว่า หุ้น 5 ตัวที่เขาเลือกลงทุนหนักที่สุดเนี่ย มันเข้ากับกลยุทธ์นี้ได้ยังไง ตารางนี้สรุปภาพรวมทั้งหมดไว้ได้ดีมากเลยครับ เราจะเห็นเลยว่ามันมีตั้งแต่ GE ซึ่งการเดิมพันครั้งใหญ่กับการฟื้นฟูโครงสร้าง ไปจนถึงบริษัทอย่าง Visa และ Microsoft ที่เป็นผู้นำตลาดด้วย Network Effect แล้วก็เทคโนโลยี AI ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ส่วน Moody's และ S&P Global ก็เรียกว่าครองตลาดข้อมูลการเงินเลย แต่ละตัวเนี่ยมีเหตุผลในการลงทุนและความเสี่ยงเฉพาะตัวที่น่าสนใจมาก ๆ ครับ
เราเห็นแล้วนะครับว่าเขาถือหุ้นอะไรบ้าง แต่คำถามที่สำคัญกว่าก็คือทำไมถึงเป็นหุ้นชุดนี้ พอเรามองลึกลงไปอีกนิดนึง เราจะเห็นเลยว่า พอร์ตนี้ถูกขับเคลื่อนด้วย 2 แนวคิดหลักที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เหมือนเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกัน
ภาพนี้อธิบายได้ดีที่สุดเลยครับ ด้านหนึ่งเนี่ยคือกลุ่มธุรกิจที่เป็นเหมือนปราสาทที่มั่นคง บริษัทอย่าง Visa หรือ Microsoft ที่มีป้อมปราการทางธุรกิจแข็งแกร่งและเติบโตอย่างสม่ำเสมอ แต่อีกด้านหนึ่งคือจรวดอย่าง General Electric ที่เป็นการเดิมพันครั้งใหญ่กับการพลิกฟื้นธุรกิจ ซึ่งถ้าทำสำเร็จผลตอบแทนก็จะมหาศาล นี่คือการสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงและความเสี่ยงสูงนั่นเองครับ
และประโยคนี้คือบทสรุปของทุกอย่างเลยครับ TCI เดิมพันหนักเมื่อความเชื่อมั่นสูง นี่แหละครับ คือเหตุผลที่เราเห็นการลงทุนที่เข้มข้นขนาดนั้น มันไม่ใช่ความประมาทหรือความบ้าบิ่นนะครับ แต่มันเป็นผลลัพธ์ของความเชื่อมั่นที่ผ่านการวิเคราะห์มาอย่างหนักแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายที่สำคัญมากๆครับ เราจะถอดบทเรียนอะไรจากกลยุทธ์นี้ได้บ้าง และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยคือ มีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังการลงทุนสไตล์นี้ ที่เราต้องระวังเป็นพิเศษ แน่นอนครับว่าการเดิมพันครั้งใหญ่ มันก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงที่ใหญ่ตามมาด้วยเป็นธรรมดา การใส่ไข่เกือบทั้งหมดไว้ในตะกร้าไม่กี่ใบแบบนี้ หมายความว่าถ้าหุ้นตัวหลักตัวหนึ่งสะดุดขึ้นมา พอร์ตทั้งหมดก็จะเจ็บหนักเลย ยังไม่รวมถึงความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอก อย่างเรื่องสภาวะเศรษฐกิจ หรือกฎระเบียบต่างๆ อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรเรียนรู้จาก Howard Marks เนี่ยไม่ใช่การลอกเลียนพอร์ตของเขาแบบตรงๆนะคะ แต่คือการเรียนรู้กระบวนการคิดของเขา การทำความเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้ง และการบริหารความเสี่ยงอย่างมีวินัยต่างหาก สำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ แนวทางนี้น่าสนใจ แหล่งข้อมูลเขาก็มีแผนการลงทุนที่เน้นการควบคุมความเสี่ยงมาแนะนำไว้ด้วยครับ เริ่มตั้งแต่จำกัดขนาดการลงทุนในแต่ละตัว เลือกธีมที่เหมาะกับตัวเองระหว่างหุ้นเติบโตกับหุ้นฟื้นฟู ทยอยเข้าลงทุนอย่างมีวินัย และที่สำคัญที่สุดเลยคือการตั้งจุดตัดขาดทุนเสมอค่ะ สุดท้ายแล้วการเจาะลึกพอร์ตของ Chris Hohn ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดกันครับว่า สไตล์ไหนที่เหมาะกับเรา การเติบโตที่มั่นคงเหมือนปราสาท หรือการเดิมพันครั้งใหญ่กับการพลิกฟื้นธุรกิจเหมือนจรวดคำตอบนั้นมันไม่มีผิดมีถูกหรอกครับ มันขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่น และความเข้าใจในความเสี่ยงของแต่ละคนนั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามครับ